สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับไม่พ้นนะครับเรื่องราวของความพร้อมของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทีมก็เก็บชัยชนะในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเหนือไลป์ซิกได้ ห้าประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังแบบเป็นกราฟในแบบพุ่งขึ้นเลยนะครับแต่ว่าในเกมในลีกนะครับเกมในวันอาทิตย์เวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งนะครับเขาต้องเจอกับทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอลนะครับซึ่งอาร์เซนอลไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะพูดทุกเรื่องนะครับเรื่องราวของแมนยูในวันนี้นี่จัดเต็มจริงๆนะครับไล่ไปทีละข่าวละข่าวไปนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับผมเริ่มต้นด้วยโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในเสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็พูดทุกคู่ไปเลยนะครับวันเมื่อคืนนี้มีอยู่คู่หนึ่ง วูฟแฮมตันเปิดบ้านนะครับชนะคริสตัลพาเลซได้สองประตูต่อศูนย์นะครับก็คริสตัลพาเลซนะครับโดนใบแดงหนึ่งคนนะครับก็ถือว่าวูฟเล่นในบ้านเนี่ยกลับมามีโมเมนตัมที่ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับก็ส่วนวันนี้นะครับวันนี้ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับคู่แรกนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับแมนซิตี้นะถ้าผมมีเวลาวันนี้เดี๋ยวผมทำข่าวให้แมนซิตี้ด้วยนะครับวันนี้หลายๆทีมเนี่ยผมไม่ได้ทำข่าวให้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยสี่ทุ่มนะครับเบิร์นสลีย์นะครับเปิดบ้านเจอเชลซี เบิร์นสลีย์นะครับได้เจ้าของใหม่นะครับเทคโอเวอร์สองร้อยล้านปอนด์แต่ยังไม่ได้เสริมใครนะเชื่อว่ามกราคมนี้แหละเสริมแหลกแน่นอนนะครับส่วนเชลซีเนี่ย ความพร้อมล่าสุดก็คือเขาเนี่ย ทีมนี้ปึ๊กมากนะครับเจอใครก็ได้นะครับซึ่งเป็นงานยากของเบิร์นสลีย์แน่นอนนะครับ ส่วนเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่ง วันเสาร์วันนี้แหละครับ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับซึ่งสถิติของลิเวอร์พูลเนี่ย คือคาดการไว้นะในสื่อต่างประเทศผมบอกไว้ล่วงหน้าเลยว่า ลิเวอร์พูลจะชนะเวสต์แฮม สองหนึ่ง นะครับผมอัปเดตให้ก่อนนะเผื่อไม่ได้ทำข่าวแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ สิบเก้านาฬิกาวันอาทิตย์นะครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับนิวคาสเซิลเจอกับ เอเวอร์ตันเวลาประมาณสามทุ่มนะครับ จบจากนิวคาสเซิลกับเอเวอร์ตันเป็นคู่แมนยูกับอาร์เซนอล ศึกซุปเปอร์ซันเดย์นะครับแล้วก็ตามด้วยสเปอร์เจอกับไบรตันนะครับสเปอร์เจอกับไบรตัน อ่า แล้วก็มีฟูลแลมเจอกับเวสต์บรอมนะครับลีดส์เจอกับเลสเตอร์ซิตี้ตามเวลานี้นะครับก็ผมมาโฟกัสความพร้อมล่าสุดนะครับของสโมสร Manchester United ก่อนแล้วกันนะครับ ความพร้อมล่าสุดนะครับของ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของ Manchester United นะครับก็ตามภาพนะครับในเกมนี้นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นดาบิด เด เค อาร์ นะครับคู่เซนเตอร์เป็นแม็กไกวร์กับลิดิเลิฟ แบ็คขวาเป็นบิซาก้าแบ็คซ้ายเป็นลุคชอนะครับอ่ามิดฟิลด์ holding ball นะครับจะเป็นแม็กโทมิเน่นะครับก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเฟสนั่นแหละนะครับเฟสจะจับคู่กับพอพ็อกบานะครับมีบรูโน่เฟอร์นันเดสเป็นหน้าต่ำนะครับเป็น playmaker ด้วยนะครับส่วนสองกองหน้านะครับก็จะเป็นแรชฟอร์ดกับเมสันกรีนวูดนะครับอองโตนี่มาเซียลเนี่ยติดโทษแบนอยู่นะครับส่วนเดนนี่ฟานเบกต้องรอโอกาสนะครับ อัปเดตนะครับนักเตะของ Manchester United ที่บาดเจ็บนะครับก็จะมีฟิลโจนะครับหัวเข่าอเล็กเทเลสนะครับติดไวรัสโคโรนานะครับแล้วก็แองโทนีมาเซียลติดโทษแบนนะครับแล้วก็เอริกบายี่บาดเจ็บที่กล้ามเนื้อนะครับเจสซี่ลินการ์ดนะครับก็ไม่ระบุสาเหตุผมไม่แน่ใจว่าไม่ระบุสาเหตุเพราะอะไรนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ย ความพร้อมของเอดิสันคาวานี่นะครับ คำถามคาวานี่เหมาะสมที่จะเป็นตัวจริงหรือยังนะครับน่าจะมีความฟิตน้อยกว่าเมสันกรีนวูดนะครับโซชาน่าจะให้โอกาสกรีนวูดก่อนก่อนที่จะส่งคาวานี่ลงมานะครับส่วนแรดฟอร์ดนี่ต้องประจำตำแหน่งกองหน้าแน่นอนเพราะว่าเพิ่งกดแฮตทริกในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมานะครับยังไงก็ต้องได้รับโอกาสเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับส่วนสกอตแม็กโทมิเน่เฟร็ดพ็อกบาเนี่ยวันนี้ต้องเล่นกับบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับมีบทบาทที่แตกต่างกันไปนะส่วนเดบิกต้องนั่งสำรองไปก่อนนะครับ ทีนี้นะครับก็มาดูคำทำนายผลแล้วครับของสำนักข่าวต่างประเทศนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่า Manchester United นะครับจะเปิดบ้านนะครับเอาชนะอาร์เซนอลได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับนี่คือการทำนายผลของสื่อต่างประเทศนะครับ วันนี้เพิ่มอีกนะครับผมมี choice ให้เลือกนะเอาให้ดูเป็นตัวเลขไปเลยนะครับก็เป็นการทำนายผลของ Sky Sports นะครับ Sky Sports Premier League นะครับเอาข้อมูลเข้ามาก็ให้เครดิตเขาตรงนี้นะครับ วูฟนะครับจะชนะคริสตัลพาเลซ หนึ่งศูนย์ แต่วูฟจริงๆชนะ สองศูนย์ นะก็ถือว่าถูกแหละนะครับ เชฟฟิลด์จะเสมอกับแมนซิตี้ หนึ่งหนึ่ง เบอร์ซี่จะเปิดบ้านเอาชนะเชลซี สองหนึ่ง ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮม สามศูนย์ แอสตันวิลล่าเปิดบ้านแพ้เซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งประตูต่อสาม นิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านเสมอกับเอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่ง นะครับ แมนยูเสมอกับอาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง อันนี้ทำนายผลนะครับแล้วก็สเปอร์เปิดบ้านเสมอกับไบรตัน สองสอง ฟูลแลมเปิดบ้านเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ สองสอง และลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับอันนี้เป็นการทำนายผลของ Sky Sport นะครับส่วนอีกที่นึงเป็นข้อมูลรวมของสื่อต่างประเทศนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับเรื่องราวของ Manchester United กับโปรแกรมการแข่งขันในวันอาทิตย์นี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของตลาดนักเตะในวันนี้กันบ้างนะครับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยนะครับ เจฟเฮิร์สครับก็ยกย่องนะครับ เนบบี้ เนบบี้สตีลนะครับเนบบี้สตีลเนี่ยคือใครนะครับเขาเป็นนักฟุตบอลทีมชาติอังกฤษนะที่ในยุค ปี ปีเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูไอ้ ข้อมูลนี้นะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นะครับชุดทีมชาติอังกฤษชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่ยิ่งใหญ่นะครับเจฟเฮิร์สครับเซอร์เจฟเฮิร์สนี่ก็ให้คำชื่นชมนะครับกับกองกลางของกองกลางของ ทีมชาติอังกฤษท่านนี้นะครับที่เสียชีวิตลงไปนะครับด้วยวัย เจ็ดสิบแปด ปีนะครับนักเตะคนนี้เนี่ยเป็นหัวใจและวิญญาณของทีมชาติอังกฤษนะครับก็ขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้นะครับก็คุณงามความดีของเขานี่ก็จะถูกบันทึกไว้กับทีมชาติอังกฤษนะครับนี่ครับนี่คือ Twitter นี่คือรูปเขาตอนหนุ่มๆนะครับสำหรับแนบบี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกับความเห็นของไรอันกิกส์ครับ วันนี้นะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับกิกส์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอาจจะต้องรอเวลาอีกประมาณ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีนะครับในการที่จะกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับคือกิกส์มองอย่างนี้นะครับมันมีเหตุมีผลของมันนะ กิกส์มองว่า ในฤดูกาล สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม เนี่ยเป็นยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ยอดเยี่ยมที่สุดอันนี้อันนี้พูดพูดในอดีตนะ แต่ในทางกลับกันในวันนี้นะครับผมคิดว่า โอกาสที่เราจะชนะลิเวอร์พูลกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้อ่ะ จะชนะคล็อปได้และจะชนะเป๊ปได้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่แตกต่างในเวลานี้นะ เป็นความเห็นของกิกส์นะครับอีกหนึ่งความเห็นของไรอันกิกส์นะครับก็คือการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะมีโอกาสในการ ต่อกรกับแมนซิตี้และลิเวอร์พูลนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ลำบากนะแต่ไม่ใช่หมายความว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะไม่สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะครับแต่ความหมายของกิกส์ก็คือการใช้เวลาในการสั่งสมนักเตะระดับโลกขึ้นมาใหม่นะครับโดยการรักษานักเตะระดับโลกเดิมไว้นะครับกิกส์ยังบอกอีกนะครับว่าด้วยจิตวิญญาณของความเป็น Manchester United แล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสามารถสร้างได้แต่ไม่สามารถสร้างได้ในช่วงเวลาที่สั้นๆต้องใช้เวลานั่นเองนะครับความสามารถของโซชากับครอปและ เป๊ป มันยังไม่สามารถเทียบกันได้เอาแบบตรงๆตามนี้เลยนะแล้วที่สำคัญก็คือ Manchester United นะครับในไม่ช้า จะสามารถกลับมาเอาชนะยอดสองทีมนี้ให้ได้เหมือนกันนะครับก็ผมเชื่อว่านะยังไงก็ไม่ต่างกันมากหรอกฟุตบอลนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ชื่อเจ้าหนูที่ชื่อว่าแอนโทนีอีแรงกานะครับแอนโทนีอีแรงกาเนี่ยเป็นกองหน้านะครับวัยสิบแปดปีนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ในเกมล่าสุดนะเขามีลูกยิงสวยๆนะครับในเกมที่เจอกับถ้าชุดนี้น่าจะเป็นเชลซีหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ คือในเกมนี้เองในอีแรงกานะครับก็ตีลังกาตีลังกายิงหรือเปล่าผมไม่ได้ดูเทปการแข่งขันไงแต่มันเป็นภาพนะครับซึ่งลูกยิงนี้เนี่ยกับฟอร์มการเล่นในตอนเกมการแข่งขันเนี่ยอีแรงกานะครับยอดเยี่ยมมากจริงๆนะครับก็นี่แหละเพชรเม็ดงามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีอยู่ในสโมสรมากมายนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับสัปดาห์นี้นะครับก็คว้ารางวัลนะครับนักเตะยอดเยี่ยมนะครับประจำสัปดาห์นะครับก็แรดฟอร์ดนะครับแฮตทริกฮีโร่นะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ได้รับรางวัลนะครับได้รับรางวัลทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนี่เรายังไม่ได้นับ รางวัลที่ได้รับจากสังคมอีกนะครับก็ผมเอาแค่โฟกัสที่ฟุตบอลพอนะครับก็ยินดีกับมาคัสแรดฟอร์ดด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวการเสริมทัพนะครับมีแฟน YouTube ถามผมนะผมยังจำได้เลยว่าเขาถามว่าอาฮาคาโนกู เล่นตำแหน่งไหนนะครับตอนแรกเขาบอกว่าเป็นปีกนะครับผมเนี่ยบอกเองว่าเป็นเป็นปีกปีกความเร็วนะครับแต่ตอนนี้ครับผมเองเนี่ย แปลจากสื่อนะวันนี้ผมก็เลยไปหารายละเอียดของฮาคาโนกูมานะครับ เป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในการที่จะเซ็นสัญญากับฮาคาโนกูนั้นเนี่ย ล่าสุดนะครับเมื่อคืนนี้มีการเบิ้ลค่าเหนื่อยให้ฮาคาโนกูเป็นสองเท่า แต่การเบิ้ลค่าเหนื่อยนั้นนะครับเป็นสามล้านยูโรนะ ต่อปี การเบิ้ลค่าเหนื่อยอย่างนี้นะครับมีข้อตกลง ฮาคาโนกูนะครับต้องไม่ต่อสัญญากับสโมสรเอซีมิลานต้นสังกัดครับ ฮาคาโนกูจะต้องย้ายออกมาแบบฟรีๆครับ แล้วที่สำคัญก็คือสิ่งที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ให้ไว้กับฮาคาโนกูก็คือบทบาทจอมทัพหมายเลขสิบ ทีนี้เบอร์เสื้อหมายเลขสิบมันอาจจะไม่ว่างอยู่นะ แต่ความหมายของฮาคาโนกูในการมาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดก็คือการเป็นจอมทัพนะครับการเป็น playmaker ซึ่งฮาคาโนกูเนี่ย ฟอร์มการเล่นกับเอซีมิลานเนี่ยสามารถทำให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่า หนึ่ง เบิ้ลค่าเหนื่อยให้ สอง จะเซ็นฟรี นี่คือสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นการทำธุรกิจที่ชาญฉลาดนะครับไม่เสียตังค์แต่ได้ playmaker มานะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเซ็นฟรีเมื่อไหร่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของหลุยส์ฟาเกากับไรอันกิกส์กันนะครับ เรื่องราวของหลุยส์ฟาเกากับไรอันกิกส์เนี่ยมีเรื่องราวนะครับว่า ตอนที่อยู่ในห้องอาหารนะครับ ฟาเกาเนี่ยเปิดประตูเข้ามานะครับแล้วเขาก็เจอกับไรอันกิกส์เป็นครั้งแรกนะครับกิกส์เองเนี่ยก็มองเขานะว่าโหคนนี้เนี่ยมีเหมือนมีบารมีเนาะเหมือนคนมีอำนาจเดินเข้ามาในห้องแต่งมาในห้องอาหารน่ะทีนี้กิกส์เองก็มองไปที่ตัวของอ่าตัวของหลุยส์ฟาเกาเนาะ และทั้งคู่ก็ได้มีโอกาสทักทายกันนะครับก็เหมือนกับว่าคุยกันแบบไปมานะครับก็คือเขาเป็นคนที่แปลกๆนะแต่ฟาเกาก็เป็นคนที่ดีจริงๆและกิกส์พูดประมาณนี้แหละนะครับก็คือกิกส์มองความเป็นมืออาชีพของหลุยส์ฟาเกาว่าเออเขาก็ไม่ได้ถือตัวอะไรมากนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือแต่เออทั้งคู่เนี่ยก็มีแชมป์ร่วมกันนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยในสื่อบอกไว้ว่าคือแชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัยแล้วกันนะครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดนะครับซึ่งเป็นตำนานของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แต่มีข่าวกับลิเวอร์พูลนะครับคือมันมีข่าวอย่างนี้ครับ สมัยที่เชราอูริเย่นะครับผู้จัดการอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเนี่ยคุมลิเวอร์พูลในยุคนู้นนะครับก่อนที่แมนยูอ่ะจะเซ็นสัญญากับคริสเตียโน โรนัลโดนะครับแมนยูเนี่ยเป็น partner กับสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอน ซึ่งในเกมการแข่งขันในเกมนั้นเองเนี่ย ลิสบอนชนะสามประตูต่อหนึ่งนะ แล้วก็โรนัลโดเนี่ย ยิงสองประตู ในสื่อบอกว่าอย่างนี้นะครับโรนัลโดเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนะครับ อ่าสปอร์ติ้งลิสบอนชนะ สามหนึ่ง นะครับแล้วก็โรนัลโดเองเนี่ย อ่ายิงไม่ได้ในเกมนี้ผมพูดผิดนะครับทีนี้เนี่ยอ่า คนเซอร์เล็กเองก็ยังบอกเลยว่าต้องซื้อโรนัลโดนะครับต้องซื้อโรนัลโดมาร่วมทีมนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเอง เชราลูเย่นะครับได้บอกนะครับว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีโอกาสเซ็นนะแต่ในตอนปี สองพันสอง นั่นเองเนี่ย เราตัดสินใจ อยู่สองคน แต่ก็ไม่ได้ใครสักคนนะลิเวอร์พูลในยุคนู้นน่ะ ในปี สองพันสอง อ่ะเป็นอะไรที่ตัดสินใจได้โอ้เมื่อก่อนไม่ได้มีเงินนะครับก็ โรนัลโดกับริคาโด คอเรสมา ถ้าใครดูใครรู้จักริคาโด คอเรสมาในยุคที่กำลัง peak นะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี้เราจะเห็นว่าโอ้โหการเลี้ยงบอลของคอเรสมาเนี่ย เหมือนการไล่มนนะครับเหมือนการเสกคาถาเนี่ยผมนั่งดูอยู่อ่ะโอ้โหคอเรสมาเนี่ยผมอยากให้ลิเวอร์พูลซื้อจริงๆนะคือมันต้องมีนักเตะอย่างเงี้ยนะครับโรนัลโดยังไม่เท่าคอเรสมาเลยในตอนนั้นนะครับคอเรสมานี่สุดยอดมากนะครับแต่ คือเอาง่ายๆเลยเป็นปีกที่ดีมากแต่ตอนนั้นเองเนี่ย เรามีไมเคิลโอเว่นอยู่นะครับไมเคิลโอเว่นในตอนนั้นยังอยู่กับลิเวอร์พูลอยู่นะครับ ราคาของนักเตะตอนนั้นนะครับ ถ้าถ้าพูดในสื่อนะในสื่อบอกไว้ว่าโรนัลโดราคาประมาณ อ่าสี่ล้านปอนด์เหรอ ผมไม่ค่อยเชื่อโชลาโอริเย่เท่าไหร่หรอกผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะแต่ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอกนะครับ ราคาเพิ่มเป็นสิบสามล้านปอนด์ในตอนนั้นน่ะ ลิเวอร์พูลไม่สามารถซื้อได้ครับ ก็เลยทำให้พลาดดีลของคริสเตียโนโรนัลโดไปนะครับโรนัลโดจริงๆค่าตัวอยู่ที่ประมาณสี่ล้านปอนด์ในยุคนู้นนะครับตอนเป็นดาวรุ่งนะครับ แต่ค่าตัวกลับเพิ่มขึ้นนะครับเป็นสิบสามล้านปอนด์ทำให้ เชลาโอริเย่เนี่ยไม่สามารถเซ็นสัญญากับคริสเตียโนโรนัลโดได้ ฟังหูไว้หูเลยนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นนะครับกับเกมนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับอาร์เซนอล ถ้าเรามองในอดีตนะเนี่ยพอผมแปะ Twitter นี้ไว้นะครับ เป็น Twitter ที่แบบว่าโหในยุคนั้นนี่คือเกมสุดเข้มข้นใครดูบอลก็สนุกมีอารมณ์ร่วมไปกับเกมนะครับพูดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับยิ่งรอยคีนกับพาทริกเวียร่านะลงสนามกันทีไรนี่มันทุกทีนะครับโอ้การเข้าบอลนี่หนักๆทั้งนั้นเลยนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อกรกับอาร์เซนอลได้อย่างสุดมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชนะครับโค้ช ก็สนุกเป็นผู้มีบารมีทั้งคู่ และมีความเป็นบุคลิกที่ยอดเยี่ยมทั้งคู่นะครับ แต่ในยุคนี้นะครับความเข้มข้นเหล่านี้เนี่ย มันหายไปนานแล้วนะครับถ้าถามว่าใครจะต่อกรกับใครในเกมนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นพอล พ็อกบากับกรานิตชาก้านะครับซึ่งแบบมีความแข็งแกร่งทั้งคู่นะครับแต่สองคนนี้ก็ไม่ได้เล่นบอลโหดเหมือนกับรอยคีนกับพาทริกเวล่าเนาะ ในยุคนู้นนี่มันสุดยอดนะครับก็พูดถึงบรรยากาศนะถ้าใครอยู่เคยผมเชื่อว่าแฟนแมนยูรู้อยู่แล้วแหละว่าการเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยเกมมันไม่ใช่เกมเบาๆอยู่แล้วล่ะนะครับใส่กันไม่ยั้งอยู่แล้วนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับว่าพรุ่งนี้ดูซิว่าเกมจะเข้มข้นเหมือนในอดีตหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเล็กเทเรสกันนะครับก็ยืนยันการติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับการทดสอบเป็นบวกนะครับอเล็กเทเรสนะครับก็จะพลาดคือพลาดมาแล้วแหละเกมนี้ก็พลาดวันอาทิตย์เนี่ยก็ ตอนนี้เองเนี่ยเขาเข้าสู่กระบวนการการกักตัวนะครับแล้วเขาก็ได้โพสต์ลงใน Instagram ในวันนี้นะครับว่า ผมอยากจะบอกทุกคนว่าผมสบายดีแต่ผมโดดเดี่ยวและเร็วๆนี้นะครับผมจะกลับมาแข่งขันอีกครั้งนะครับต้องขอขอบคุณข้อความที่ส่งมาให้กำลังใจผมนะครับก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้อเล็กเทเลสนะครับก็คือนี่นะครับสิ่งที่อเล็กเทเลสเนี่ยทำก็คือการโดนกักตัวอยู่คนเดียวนั่นเองนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะโลกนี้เนี่ย หายก็ได้ภูมิเหมือนซาลาตันน่ะ ซาลาตันก็เป็นนะครับแต่ผมเอาชนะโรคนี้ได้อ่ะคุณแข็งแกร่งอย่างผมหรือเปล่าล่ะเอออะไรประมาณนี้นะครับก็เทเลสเองนะครับก็รอโอกาสกลับมาแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวมันก็หายนะครับแจ้งให้ทราบตามนี้ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของ เซลคิโอโรเมโรกันนะครับเพราะเมื่อวานนี้ใครดูสรุปข่าวการย้ายทีมเนี่ย โรเมโรยืนยันอยู่กับแมนยูต่อนะครับ แต่โรเมโรหวังไว้นะประตูวัยสามสิบสามปีคนนี้นะครับเขาหวังว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยกเลิกสัญญา ในเดือนมกราคมนี้อ้าว คือตอนนี้อยู่กับแมนยูต่อถึงเดือนมกราคม มกราคมเนี่ยตลาดจะเปิดอีกรอบ ในช่วงเวลาตลาดเปิดอีกรอบเนี่ยขอให้แมนยูยกเลิกสัญญาเขาจะได้ไปเซ็นกับอินเตอร์ไมอามี่ได้โดยที่ จะไม่ได้ไม่ต้องไปคือเขาได้ได้ตังค์อะเอาตรงๆเลยเนาะก็คือสโมสรเนี่ยอาจจะไม่ได้อะไร ประมาณนี้นะใครจะไปยอมนะครับอันนี้ผมพูดเล่นๆนะแต่เราดูสถานการณ์ของโรเมโรในเดือนมกราคมนี้แล้วกันแต่ถ้ายกเลิกสัญญาเนี่ยได้ไปแน่นอนนะครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของเฟร็ดกันนะครับก็ เกมเจอกับไลซิกเนี่ยเฟร็ดได้รับความชื่นชมมากจริงๆครับโอเลกุนนาร์โซชานะครับได้ออกมาชื่นชมเฟร็ดนะครับว่า เขาเล่นได้ตามแท็กติกที่ผมวางไว้ โซชาประทับใจเฟร็ดนะครับตรงที่เฟร็ดเนี่ยสามารถ คุมเกมแดนกลางได้นะครับแล้วก็ผ่านบอลสวยๆแล้วก็เติมเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ การแข่งขันในเกมพรีเมียร์ลีกในนัดต่อไปนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมนะที่จะเป็นบททดสอบของเฟร็ดว่าเขาเนี่ย จะสามารถเจอกับผู้เล่นของอาร์เซนอลเนี่ยที่เป็นระดับโลกบางคนได้หรือไม่นะครับและที่สำคัญก็คือในตอนนี้เองเนี่ย โอ้สื่อชื่นชมมากเลยนะเฟร็ดเนี่ยกับการเคลื่อนไหวที่เหลือเชื่อโอ้โห แม่พูดเยอะเลยนะแต่ผมเอาสรุปง่ายๆก็คือเฟร็ดได้รับความชมมากจากโซชานะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของพอล พ็อกบากันนะครับก็โอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยก็ได้พูดถึงนะครับพอล พ็อกบานะครับ โซชาบอกนะครับว่าการเซ็นสัญญากับแดนนี่ฟานเดเบกนั้นเนี่ยมีผลต่อพ็อกบาเฟร็ด เนมันยามาติชแน่นอนเพราะทั้งสามคนที่ผมเอ่ยชื่อนะครับเล่นตำแหน่งแดนกลางนะครับแฟนๆหลายคนนะครับก็พอจะทราบและจะเห็นนะว่า ตำแหน่งบูโน่กับพ็อกบาบางทีมันคล้ายๆกันนะครับยิ่งเดอะเบกมาเนี่ยยิ่งคล้ายกันใหญ่เลยนะครับฉะนั้นมันต้องมีคนใดคนหนึ่งนั่งข้างสนามนะครับก็ทีนี้นะครับโซชาก็ชื่นชมนะว่าพ็อกบาเองเนี่ยในเกมที่เอาชนะไลซิกเนี่ย คือทำได้ทุกรูปแบบเลยสำหรับนักเตะระดับโลกคนนี้ชื่นชมประมาณนี้นะครับโซชาชื่นชมพ็อกบานะครับเรามาต่อกันที่เรื่องราวบทสัมภาษณ์ของโอเลกุนนาร์โซชานะครับ ระหว่างการให้สัมภาษณ์นะครับ นักข่าวนะได้ถามโอเลกุนนาร์โซชาแบบตรงๆนะว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีพอที่จะไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้หรือไม่นะครับ ซึ่งโอเลกุนนาร์โซชานะครับก็ได้ตอบไปแบบตรงๆนะว่า ผมคิดว่าฟุตบอลเนี่ยมีการพัฒนาและหลายสโมสรนะครับได้พัฒนาความแข็งแกร่งแบบเชิงลึก คือแกร่งทั้งทีมอ่ะ แล้วก็มีระบบการเล่นที่ไม่แตกต่างจากเราเลยฉะนั้นทุกทีมนะครับมีศักยภาพผมใช้คำนี้นะในการพัฒนาทีมของตัวเองให้เกิดความแข็งแกร่งในเชิงลึกได้ ถ้าคุณมีคุณสมบัติเหล่านี้ ทีมของคุณก็จะไม่ตกชั้น องค์ประกอบเงินนะครับนักเตะระดับโลกแล้วอะไรหลายอย่างเนี่ยที่แมนยูมีเนี่ย มันสุดยอดอยู่แล้วนะครับแต่ในขณะที่ทีมอื่นเนี่ย ก็สามารถมีได้เหมือนกันดูอย่างลีดส์ยูไนเต็ดนะครับถ้าผู้จัดการสามารถจัดการ manage ในทีมได้ดีเนี่ย มันก็ทำให้ทีมเล่นได้ดีเหมือนบาซิโลเบซ่าเหมือนอ่าเอสปินิโนเอฟซูนันโตซานโตนะครับ ก็คือโค้ชของวูฟแฮมตันเนี่ยเห็นไหมทำวูฟจนแบบน่ากลัวเลยโดยใช้นักเตะโปรตุเกสถึงสิบเอ็ดคนน่ะนะครับเก้าคนนี่เป็นผู้เล่นนะอีกสองคนนี่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นโค้ชกับตัวเขาเองนั่นแหละนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับว่าโซชายังพูดสุดท้ายนะว่า เราไม่สามารถพูดได้เพราะมันยังไม่ถึงเวลาของการคว้าแชมป์แต่เราจะทำให้ดีที่สุดนะครับก็ถือว่าตอบกันแบบว่าไม่ต้องไปถึงกับคว้าแชมป์แต่ว่าทำให้ดีที่สุดก่อนนะครับก็ความเป็น Manchester United ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับถ้ามันมีนักเตะองค์ประกอบครบยังไงมันก็สู้ได้ทุกทีมแหละนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของเมสันกรีนวูดกันนะครับในเกมที่เอาชนะไรซิกแล้วครับแล้วเกมที่เจอกับปารีสผมไม่แน่ใจนะว่าเกมกับปารีสกรีนวูดลงหรือเปล่านะครับทีนี้เนี่ยการเล่นในพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้นะครับกรีนวูดอาจจะได้กลับมาจับคู่กับมาคัตแรดฟอร์ดนะครับซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะในคืนวันอาทิตย์ห้าทุ่มครึ่งนะครับว่า ตัวของกรีนวูดเนี่ยจะทำผลงานได้ดีจริงหรือไม่แต่ line up สิบเอ็ด ผู้เล่นมีกรีนวูดเป็นกองหน้าคู่กับแรชฟอร์ดนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของอะไรเนี่ยทีมยอดเยี่ยมของยูโรปาลีกนะครับ ทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกเนี่ยดูในสรุปข่าวได้เลยนะครับประจำสัปดาห์นะ แต่ในยูโรปาลีกนะครับมีนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่หนึ่งคนอดีตอดีตอดีตตอนนี้เขาปล่อยยืมตัวก็คือดีโก้ดาโลครับ ทำไปหนึ่งแอสซิสต์กับอีกหนึ่งประตูนะครับตำแหน่งแบ็กนี่แหละนะครับ ตามรายงานนะครับว่าความยอดเยี่ยมของเดียโก้ดาโลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ทำผลงานนะครับก็ติดในทีมยอดเยี่ยมยูโรปาลีกนะ แต่ที่แน่ๆนะครับเจ้าตัวเองนะครับดีโก้ดาโลได้ออกมาเปรยแล้วนะครับว่าเขาต้องการ มาเป็นผู้เล่นใน สิบเอ็ด ตัวจริงมากกว่าที่จะถูกปล่อยให้ยืมตัวนะครับการเล่นให้กับทีมอื่นเนี่ยเป็นตัวจริงแต่มาอยู่กับแมนยูเป็นตัวสำรองเนี่ย เจ้าตัวดีโก้ดาโลนะครับไม่ happy ด้วยนั่นเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดานนี่ฟันเดเบกกันนะครับฟันเดเบก เอาความเห็นของโรนันเดบัวก่อนนะครับเดบัวนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อในวันนี้นะครับว่าความโดดเด่นของเดเบกนะครับเมื่ออยู่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับเขาโดดเด่นเหลือเกิน แต่วันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ย การคือเดเบกเป็นดาวรุ่งไงเขาต้องการเวลาในการลงสนามทุกสัปดาห์ครับ เขาไม่ต้องการที่จะมานั่งเป็นตัวสำรองนะครับซึ่งโซชาเองเนี่ยจะต้องปรับตรงนี้เลยนะนี่คือปัญหา โรนัลด์คูมันบอกนะไม่ใช่โรนัลด์คูมันนะครับ อ่าใครนะแฟรงค์เดบัวเหรอขออนุญาตอ๋อ แฟรงค์เดบัวนะครับได้บอกนะครับว่า อ่า คุณ จะต้องได้มีโอกาสลงสนามนะครับไม่เช่นนั้นคุณจะไม่ก้าวหน้า โอ้โห พูดอย่างนี้นะ ถ้าเดเบกนะครับไม่ได้ลงสนามบ่อยเนี่ยผมเชื่อว่านะการย้ายครั้งนี้เฟลเลยนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของเดบิกไปแล้วเนาะมิเคลอาร์เตต้ากัน อาร์เตต้านะครับในสุดสัปดาห์นี้นะครับจะเดินทางไปเยือนถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งนะครับมิเคลอาร์เตต้านะครับก็ชนะนะครับในเกมล่าสุดนะครับกับสโมสรดันดัชดันดัชนะครับในเกมยูโรปาลีกสามประตูต่อศูนย์นะครับลูกสามนี่นิโคลัสนิโคลัสเปเป้เนี่ยสวยมากนะครับถนัดซ้ายแต่ยิงขวาเสียบสามเหลี่ยมเลย สวยลูกสามนะเคลียร์บอลมาได้สามสิบห้าวินาทีอ่ะพอดีผมดูอยู่นะครับแล้วก็สามประตูนะครับเอ็นคาเชียจูเอลวิลล็อกนะครับแล้วก็นิโคลัสเปเป้เนี่ยถือว่าเป็นสามดาวรุ่งที่ยอดเยี่ยมมากนะครับก็คำถามสำคัญ จะรับมือกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไหวไหมนะครับคำตอบก็คืออาร์เซนอลนะครับฟูล พร้อมที่จะสู้กับแมนยูแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็จัดให้กับแฟนแมนยูก่อนนะครับพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับสนุกแน่นอนนะครับก็รอดูกันตามโปรแกรมนะส่วนเรื่องราวของการเสริมทัพนะครับฮาคาโนกูเป็น playmaker เซ็นฟรีได้ค่าเหนื่อยสองเท่าประมาณสามล้านยูโรต่อปีถูกเสนอไปแล้วนะครับมีข้อแม้ต้องไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับ เอ ซี มิลานนะครับส่วนเรื่องราวของอาเซลคิโอโรเมโรนะครับก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ถ้าแมนยูแมนยูยินดียกเลิกสัญญาในเดือนมกราคมนี้เขาก็จะไปร่วมทัพอินเตอร์ไมอามี่ขออยู่กับแมนยูไปจนถึงเดือนมกราคมนี้ก่อนนะครับส่วนเรื่องราวของอเล็กซ์เทเลสนะครับติดไวรัสโคโรนานั้นนี่ก็ออกมาทวิตบอกแฟนๆนะครับว่าขอบคุณนะครับก็เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ